สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกันในรายการเส้นทางนักขายเช่นเคยนะคะเราเจอกันทุกสัปดาห์แบบนี้เลยค่ะวันนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็จะเป็นโอกาสให้กับคุณผู้ชมด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปลี่ยนชีวิตหรือว่าอยากจะหาหนทางใหม่ๆให้กับชีวิตงานขายตอบโจทย์ได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงแรกนี้ไปดูข่าวกันก่อนนะคะในรอบสัปดาห์มีข่าวคราวอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงวิเคราะห์จุดขายวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับธุรกิจประกันชีวิตค่ะเป็นธุรกิจที่น่าสนใจนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายมีทั้งการเจริญเติบโตรวมไปถึงมีอุปสรรคอะไรมากมายที่สามารถจะดึงให้ธุรกิจนี้เนี่ยนะคะอยู่กับที่หรือถอยหลังได้ด้วยแต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาคุยกับบริษัทหนึ่งค่ะไม่ว่าเศรษฐกิจโดยรวมจะเป็นอย่างไรแต่เขาโตได้อย่างต่อเนื่องอันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆโดยเฉพาะช่องทางเกี่ยวกับตัวแทนหรือว่าเป็นรายบุคคลวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้บริหารโดยตรงเลยนะคะที่จะดูแลแล้วก็จะมาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้2ท่านค่ะท่านแรกนะคะท่านเป็นกรรมการบริษัทและรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทไทยซัมซุงประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะคุณบรรยงนราสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมินดาและก็ท่านผู้ชมทางบ้านครับสวัสดีครับ
ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่สายงานการจัดจำหน่ายผ่านช่องทางรายบุคคลนะคะคุณ komkrit lailuck ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปูครับ
ค่ะอันดับแรกเลยอย่างที่บอกว่าอยากทราบทิศทางธุรกิจนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอะไรก็ยากไปหมดเลยนะคะการทำไม่ว่าจะอาชีพไหนธุรกิจไหนเนี่ยดูเหมือนว่าอุปสรรคมันเยอะธุรกิจประกันชีวิตเป็นแบบนี้ด้วยหรือเปล่าอะคะ
ครับ ต้องบอกว่าธุรกิจประกันชีวิตก็เหมือนกับทั่วทุกธุรกิจนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในช่วงหลายปีความเป็นจริงไม่ใช่ปีนี้นะครับในช่วง
ค่ะ
4-5 ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจค่อยๆซบเซาและก็ชะลอตัว ในขณะที่เมื่อเศรษฐกิจชะลอตัวนั้นนี่นะครับแต่ละประเทศก็จะมีมาตรการที่คล้ายกันบ้างต่างกันบ้างแต่โดยภาพรวมนั้นนี่นะครับวิธีการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือต้องลดดอกเบี้ย
อืม
วิธีการลดดอกเบี้ยนั้นนี่นะครับเพื่อไปกระตุ้นเจ้าของเงินนั้นนี่นะครับแทนที่จะเอาเงินฝากดอกเอาฝากไว้กินดอกเบี้ยนั้นนี่นะครับเขาก็เอาเงินก้อนนั้นออกมาลงทุน
ค่ะ อืม
อันนี้ฉะนั้น การภาวะการลดดอกเบี้ยนี้นี่นะครับจึงเป็นวิธีการที่แต่ละประเทศเอานำมาใช้
ค่ะ
ในขณะที่ธุรกิจประกันชีวิตนั้นนี่นะครับเป็นธุรกิจการเงินโดยตรง
ค่ะ
บริษัทประกันชีวิตนั้นนี่นะครับระดมเงินจากประชาชน ในลักษณะของเบี้ยประกัน
ค่ะ
เมื่อระดมมาแล้วนี่ครับบริษัทก็เอาเงินอันนี้นี่นะครับที่ระดมมาในลักษณะของเบี้ยประกันไปลงทุน และตอบแทน ผลกำไร คืนสู่เจ้าของเบี้ยประกันหรือเจ้าของเงินในลักษณะถ้าเกิดเหตุก็ให้การคุ้มครอง
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เกิดเหตุนั้นนี่นะครับเงินก้อนนี้ก็จะถูกออมเอาไว้
ค่ะ
ในลักษณะของมูลค่าเงินสดและตอบแทนคืนสู่เจ้าของเงินเมื่อถึงกำหนดระยะเวลาที่ตกลงไว้
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดก็คือในระหว่างทางของสัญญาสมมติว่าสัญญา 20 ปี 30 ปี จะสั้นหรือยาวสุดแท้แต่นั้นนี่ครับถ้าในระหว่างทางของสัญญาหากผู้เอาประกันเกิดบาดเจ็บหรือป่วยไข้
ค่ะ
ผู้เอาประกันก็จะได้รับสวัสดิการจากการบาดเจ็บหรือป่วยไข้ในระหว่างทางของสัญญาอันนี้คือสิ่งที่ บริษัทประกันชีวิต
ค่ะ
ระดมเงิน จากประชาชนในลักษณะของเบี้ยประกันและเอามาลงทุนและตอบแทนคืนสู่เจ้าของเงิน ในวันนี้นี่นะครับเมื่อเราได้เงินนั้นมาในภาวะที่ดอกเบี้ยมันต่ำก็แปลว่าเบี้ยประกันที่เคยได้มาเอาไปลงทุนเคยงอกเคยเงยอย่างดิบดีนั้นนี่นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็มีผลกระทบ แต่การกระทบนั้นนี่นะครับมันไปกระทบถึงบางส่วน
ค่ะ
ของแบบประกัน นั่นก็คือหมายว่าถ้าแบบประกันที่ไปมุ่งเน้นการออมสัญญาสั้นๆสัญญา3 ปี 5 ปี 10 ปี แบบประกันเหล่านี้ไปมุ่งเน้นการออมอย่างนี้จะกระทบอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ประเภทสัญญายาเป็นประเภทที่มุ่งเน้นการคุ้มครองมุ่งเน้นสวัสดิการในส่วนเหล่านี้เรียกได้ว่ากระทบ
ค่ะ
นิดหน่อยเกือบไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรมากมาย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือภาพรวมๆของอุตสาหกรรมประกันชีวิต
อืม
ซึ่งโดยสถานการณ์แบบนี้นั้นนี่ครับผมเชื่อว่าในทางอุตสาหกรรม
ค่ะ
หรือแต่บริษัทก็จะมีมาตรการในการที่จะแก้ไขในการปรับกลยุทธ์ในการลงทุน
อืม
ที่เพื่อทำให้บริษัทนั้นนี่นะครับสามารถก้าวต่อไปได้
อืม
ครับผมอันนี้
ค่ะอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะของธุรกิจแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะภาพรวมก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าการดำเนินการของบริษัทนี้อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเอ๊ะทำไมมันถึงได้มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องดูเหมือนไม่สะทกสะท้านใดๆกับสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะช่องทางตัวแทนด้วยเป็นเพราะอะไรอะคะ
ครับผม ครับผม ครับ คืออย่างนี้ครับคุณปู บริษัทไทยซัมซุงประกันชีวิตจำกัดมหาชนของเรานั้นนี่นะครับเราเป็นบริษัทน้องใหม่เราเป็นบริษัทที่มีขนาดของธุรกิจนั้นนี่นะครับเป็นขนาดกลาง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่นะครับกลยุทธ์หลักของเรานั้นนี่นะครับก็คือมุ่งไปสู่การสร้าง ทีมงานในที่นี้ก็คือสร้างทีมงานตัวแทนนี่แหละครับ เมื่อสร้างทีมงานแล้วก็พัฒนาให้เกิดคุณภาพ
ค่ะ
กลยุทธ์หรืองบประมาณทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราทุ่มลงมาในช่องทางนี้เป็นเสียส่วนใหญ่
ค่ะ
จากผลการดำเนินการอย่างนี้ มุ่งไปสู่การสร้างและพัฒนาทีมงานจึงทำให้เรานั้นนี่นะครับสามารถที่จะ สร้างผลผลิตนั้นนี่นะครับเติบโตก้าวกระโดดสวนกระแสก็คือหมายถึงว่ากระแสภาวะเศรษฐกิจต่างๆที่มันกระทบอยู่นั้นนี่นะครับเราบุกฝ่าไปด้วยความแรงมากกว่านะครับ
ค่ะ อืม
อย่างเช่นในปี 2558 ที่ผ่านมา ในขณะที่อุตสาหกรรมทั้งอุตสาหกรรมในช่องทางจัดจำหน่ายผ่านตัวแทนนั้นนี่นะครับเติบโตอยู่
ค่ะ
7.1% แต่ไทยซัมซุงประกันชีวิตจำกัดมหาชนของเรานั้นนี่นะครับในช่องทางนี้ภายใต้การ ดูแลของคุณ komkrit lailuck นั้นนี่นะครับ
ค่ะ
เราเติบโต 46%
โอ้โหอันนี้คือปีที่แล้ว
นะครับ ในปีที่แล้ว
แล้วปีนี้ล่ะคะ
ปีนี้นี่นะครับใน quarter ที่ 1 ที่ผ่านมานี่นะครับไตรมาสที่ 1 อุตสาหกรรมในช่องทางนี้นี่นะครับเติบโตติดลบ 6.6%
โอ้ไม่ใช่น้อยแต่ก็ติดลบด้วยเหรอคะ
ครับ 6.6 ติดลบ 6.6% แต่ไทยซัมซุงประกันชีวิตจำกัดมหาชนนั้นนี่นะครับเรายังคงนโยบายอันนี้นี่นะครับและมีการยกระดับให้มันสูงขึ้นในการสร้างและพัฒนาทีมงาน
ค่ะ
จึงทำให้เราเติบโตใน quarter ที่ผ่านมา 66% ครับ
ปีที่แล้ว40กว่าเปอร์เซ็นต์ปีนี้โอ้โห
ครับผม ครับ
60กว่าเปอร์เซ็นต์เลข6เหมือนกันนะคะแต่ว่าตรงกันข้ามเลย
ครับผม 66% นะฮะ
โอ้นะคะ
ครับ
นี่แหละอันนี้แหละคือสงสัยมากเลยว่าทำได้อย่างไรคือเราเข้าใจ concept รวมๆว่ารายบุคคลนั้นสำคัญแต่กว่าที่จะก้าวไปถึงจุดนี้มันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะคะ
ครับ
อย่างขออนุญาตถามคุณคมกฤษคุณคมกฤษเองเป็นคนที่ดูเรื่องนี้มองทิศทางการสวนกระแส
ครับ
ยังไงบ้างอะคะ
ผมคิดว่าในอุตสาหกรรมประกันชีวิตเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคน นะครับเพราะว่าเบี้ยนั้นมาจากคน
ค่ะ ค่ะ
งั้นสิ่งที่เราส่งเสริมเลยบริษัทเราทุ่มเทมากๆก็คือการสร้างตัวแทนใหม่
อืม
นะครับในแต่ละปีเนี่ยเราให้ความสำคัญเรื่องนี้มากตั้งแต่เรื่องของงบประมาณเรื่องของการสนับสนุน
ค่ะ
นะครับทั้งแรงกายแรงใจเนี่ยเราลงไปหมดแล้วก็สิ่งที่เป็นประเด็นหลักก็คือความรู้
ค่ะ
ความรู้จะเป็นพื้นฐานในการสร้างคนอันนี้ที่บริษัทเน้นย้ำครับ
อืม คือเรามีแบบหัวใจแล้วว่าตัวแทนทุกคนต้องมีคุณภาพและมีความรู้ด้วยมันก็เลยเป็นที่มาของการที่เราเรียกได้ว่าต้องมีกิจกรรมไหมคะหรือว่าโอ้โหคือต้องเป็นแบบแผน
ครับครับ มีครับมี ครับ
ว่าอย่างนั้นเถอะเอาละค่ะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเจาะลึกเลยกันละกันขออนุญาตนะคะในช่วงหน้าเพราะว่าเรื่องของกลยุทธ์หลักเลยในการดูแลตัวแทนหรือว่าพัฒนาตัวแทนให้มีคุณภาพรวมไปถึงครึ่งปีหลังนี้ค่ะมีอะไรที่น่าสนใจที่เราจะทราบกันบ้างจากการพูดคุยสนทนาในวันนี้เดี๋ยวสักครู่กลับมาค่ะ ค่ะเรากลับมาพูดคุยกันต่อเลยนะคะเมื่อสักครู่นี้เราคุยถึงกลยุทธ์นิดหน่อยเล็กน้อยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเพิ่มทีมงานแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากทราบภาพรวมของครึ่งปีหลังนิดนึงนะคะมีนโยบายอะไรที่จะเรียกได้ว่าคือให้เป็นไปตามเป้าที่เรา กำหนดไว้ไหมคะในช่วงนี้
ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับคุณปูคือในธุรกิจประกันชีวิตหรือในอุตสาหกรรมนี้นั้นนี่นะครับโดยเฉพาะช่องทางจัดจำหน่ายผ่านตัวแทนนั้นนี่นะครับหลักใหญ่ๆผลผลิตนั้นนี่นะครับ ความสำเร็จของบริษัทนั้นวัดจากปริมาณของผลผลิตที่มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้อันนี้คือจุดวัดของความสำเร็จคราวนี้ อะไรแหละที่จะเป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิดผลผลิต
ค่ะ
นั่นก็คือผลผลิตมาจากตัวแทนฉะนั้นตราบใดก็ตามที่เรายังมุ่งหน้าสู่การสร้างตัวแทนตราบนั้นก็แปลว่าโอกาสที่จะพิชิตความสำเร็จนั้นนี่นะครับก็ปรากฏเกิดขึ้น
ค่ะ
ฉะนั้นกลยุทธ์ในช่วง6เดือนหลังนี้นี่นะครับจึงไม่มีอะไรซับซ้อนนั่นก็คือสิ่งที่เราเคยทำได้ดีสิ่งที่เราเคยมุ่งสู่ไปการสร้างตัวแทน เคยพัฒนาตัวแทนนั้นเรายกระดับ
อืม
ให้เพิ่มปริมาณมากขึ้น
ค่ะ
เร็วยิ่งขึ้นเอาจริงเอาจังมากขึ้นเราใช้งบประมาณมากขึ้นในการที่จะทำตรงนี้นี่นะครับ
ค่ะ
ที่เคยทำได้ดีอยู่แล้วทำให้มันเพิ่มขึ้นอีก1เท่า2เท่าอันนี้คือภาพรวมๆภาพหลักๆซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดนั้นนี่นะครับผมเชื่อว่าคุณคมกฤษจะสามารถที่จะแจกแจงได้ว่าในรายละเอียดนั้นเราสามารถทำอะไรลงไป
ค่ะ อืม ค่ะ
จึงจะทำให้ในวันนี้นั้นนี่นะครับเราเพิ่มปริมาณเข้ามาแล้วนั้นนี่นะครับในแง่ของคุณภาพนั่นก็คือตัวแทนแต่ละคนเข้ามาก็สามารถมีผลงานอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องจนกระทั่งทำให้บริษัทเติบโตขึ้นมาตามที่ตัวเลขปรากฏที่กล่าวไว้ในขั้นต้นนะครับ
ค่ะ อืมคือไม่ได้เน้นปริมาณอย่างเดียวปริมาณบวกคุณภาพด้วยที่สำคัญเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของการจะทำให้มีคุณภาพมาตรการหรือว่าแผนตรงนี้เนี่ยค่ะเราเรียกได้ว่าวางแผนเอาไว้ยังไงบ้างไหม
ครับ ครับผม ครับผม
ครับขอบคุณมากครับสำหรับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่สำคัญจริงๆนะครับเพราะว่าในไทยซัมซุงประกันชีวิตเนี่ยเรามีโครงการเรียกว่าโครงการ
อืม
AL Standard
ค่ะ
อย่างที่ทราบครับว่าไทยซัมซุงประกันชีวิตของเรานั้นเนี่ยเป็นบริษัทร่วมทุนของ3ยักษ์ใหญ่นะครับอันดับแรกก็คือธนาคารธนชาต
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ใครๆก็รู้จักว่าเป็นธนาคารรุ่นใหม่ที่มาแรงนะครับ
อืมค่ะ
อันดับที่2นี่ก็จะเป็นเครือสหพัฒน์
ค่ะ
ก็กล่าวได้ว่าคนที่เป็นคนไทยเกิดในแผ่นดินไทยคงไม่มีใครไม่เคยใช้สินค้าของเครือสหพัฒน์ถูกไหมฮะ
อืมค่ะ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าใหญ่มาก แต่ในลำดับที่3ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของเราก็คือซัมซุงไลฟ์นะครับซึ่งอยู่ประเทศเกาหลีนี่นะครับอันนี้เป็นบริษัทที่ต้องถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย
ค่ะ ค่ะ
ซัมซุงไลฟ์ทำไมถึงเติบโตเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียเพราะเขาเน้นเรื่องคุณภาพจริงๆนะครับ อันนี้ซัมซุงไลฟ์เป็นส่วนหนึ่งของซัมซุงกรุ๊ปซึ่งอันนี้ก็ระดับโลกถูกไหมครับคราวนี้มาดูในส่วนของซัมซุงไลฟ์ที่เขาเน้นคุณภาพครับ
ค่ะ อืม
วิธีการคัดสรรตัวแทนของเขาเนี่ย เขาพูดถึงว่า AL Standard หรือตัวแทน Standard นั้นต้องมีความรู้
ค่ะ
นะครับมีคุณภาพ AL Standard เนี่ยเราก็เลยนำเอามาใช้ที่ประเทศไทย ในไทยซัมซุงของเรา
ค่ะ
อันนี้ AL Standard เราทำยังไงครับก็คือเราจะมีการวัดผลผลิตใน2ทางหนึ่งก็คือผลผลิตจากเบี้ยประกัน
ค่ะ
2อันนี้สำคัญที่สุดตามที่คุณบรรยงพูดไปก็คือจำนวนตัวแทน Active คราวนี้เราไม่ใช่แค่จำนวนนะต้อง
ค่ะ
Active หมายถึงมีการปฏิบัติงานอยู่อย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
เราจะคัดผู้บริหารกลุ่มนี้เนี่ย ไปเรียนรู้ที่บริษัทแม่
ไปที่เกาหลีเลยอ๋อค่ะ
ก็คือที่เกาหลีเลยครับ ซึ่งน่าจะเป็นบริษัทเดียวในอุตสาหกรรมประกันชีวิตที่ส่งคนจากประเทศไทยเนี่ยไปเรียนถึงบริษัทแม่ถูกไหมครับ
ค่ะ อืมค่ะ
นะ ซึ่งตอนนี้เราทำมาแล้ว5รุ่น
ค่ะ
รุ่นหนึ่งเราก็ส่งไปประมาณถึง50 คนนะครับซึ่งคนที่ไปเรียนอะไรบ้าง ก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการคัดสรรตัวแทนอย่างมีคุณภาพ
ค่ะ
ผู้บริหารที่ไปเรียนนี่ก็จะได้นำเอาความรู้อย่างนี้กลับมาใช้แต่ผลพวงของการเรียนมันไม่ได้แค่ความรู้ครับคุณปู
ค่ะ
คนที่ไปที่นั่นจะเห็นความยิ่งใหญ่ของซัมซุงไลฟ์
อืม
เมื่อเขาเห็นความยิ่งใหญ่ของซัมซุงไลฟ์สิ่งที่เกิดขึ้นเขาจะรู้สึกถึงความเชื่อมั่น เขาจะรักองค์กร
ค่ะ
เขาจะรู้สึกว่าเขาเลือกถูกที่แล้ว
ค่ะ
กลับมาเนี่ยเขาก็มาสื่อสารกับคนที่อยู่ประเทศไทยกับตัวแทนในประเทศไทย
ค่ะ
อันนี้เราก็จะได้ตัวแทนที่ loyalty กับบริษัทรักบริษัท
ค่ะ อืม
แล้วก็เห็นถึงความจริงใจของบริษัทว่าเนี่ยบริษัทแม่ของเราเนี่ยนะดูแลแบบชนิดใกล้ชิดเลยเห็นไหม
อืม
รับคนไปเรียนรู้แล้วก็ส่งกลับมาพัฒนา
ค่ะ อืม
อันนี้เราเรียกว่าโครงการ AL Standard นะครับซึ่งเราเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อเรามีผู้บริหารที่มีความรู้จริงๆในการดูแลคนกำกับคนงั้นมันก็เป็นที่มาของผลผลิต
ค่ะ อืม
นะครับเพราะคนที่สามารถกำกับคนได้เรียนรู้มาได้ก็ไปสร้างคนดีๆได้ไงดึงคนดีๆเข้ามา
ใช่ ค่ะ
ดึงมาแล้วยังไม่พอดูแลเป็นด้วยอันนี้สำคัญเพราะว่าการที่ตัวแทนจะอยู่รอดหรือไม่รอดเนี่ยขึ้นอยู่กับต้นสังกัดดูแลเป็นไหมหัวหน้าดูแลเป็นไหมเอาใจใส่ไหม
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
เนี่ยต่างกันที่ตรงกำกับเนี่ยแหละครับ
ค่ะนี่คือฟังดูเนี่ยเอาเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคือเราใช้เหตุผลเนี่ยเรามีวิธีการในการดูแลตัวแทนของเราแต่พออารมณ์ตัวแทนไปเจอบริษัทแม่
ครับ ครับ
นี่คือความยิ่งใหญ่นะคะพอเชื่อมั่นปุ๊บเขาสามารถมาถ่ายทอดได้นะคะแล้วคนที่เรียกว่าเป็นตัวแทนหรือว่าเป็นที่เป็นทีมงานล่ะคะ
ครับ
ครับ
การทำงานตรงนี้มีความสามัคคีกันมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้ยิ่งพอตัวพูดถึงผู้บริหารที่กลับมาแล้วเนี่ยเขารู้สึกจะเปลี่ยนไปเลยนะทัศนคติเปลี่ยนไปอย่างยิ่งเลยในการรักองค์กรในรักบริษัทแล้วก็มาพูดถึงมาถ่ายทอดมาอะไร
อ่า เออค่ะ
เขาก็ยิ่งอยากสร้างตัวแทน
อืม
อันนี้ก็กลายเป็นวัฒนธรรม
ค่ะ
สร้างวัฒนธรรมในการรักองค์กรตอนนี้เนี่ยคนที่อยู่ที่ไทยซัมซุงผมกล้าพูดเลยว่า ไม่ไปไหน
อืม
เพราะมีความรู้สึกว่าแล้วเขาก็ยังปลูกฝังนะเป็นบริษัทเดียวนะในประเทศไทยนะถ้าคุณอยู่ที่นี่นะคุณจะได้ไปเรียนบริษัทแม่นะ
ค่ะ อ๋อ
นะครับอันนี้ก็บอกเขาบอกกับตัวแทนว่าถ้าวันหนึ่งคุณขึ้นมาเป็นผู้บริหารนี่คุณจะได้ไปเรียนบริษัทแม่
คือเป็นแนวตั้งเป้าไว้เลย <laughs> ค่ะ อ๋อนี่ไงน่าสนใจมากๆเลยนะคะพอตัวแทนมีความสุขเนี่ยก็อยากที่จะทำงานแต่เรื่องของตัวแทนก็ส่วนหนึ่ง
นะครับ ครับ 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 ครับ
กรมธรรม์เอง
อ๋อ
อันนี้น่าสนใจไหมคะโดยเฉพาะกรมธรรม์ที่ออกมาแล้วตอบโจทย์เรื่องของการคุ้มครองชีวิตก็ดีนะคะเรื่องของการดูแลสุขภาพก็ดี
อ๋ออย่างที่ท่านบรรยงกล่าวไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกรมธรรม์ที่
ค่ะ
saving เนี่ยเอามาแล้วก็ไม่รู้จะไปลงทุนที่ไหนไม่รู้จะสร้างความงอกเงยยังไงถูกไหมครับ
ค่ะ
งั้น ของเราก็มาเน้นที่ protection
อืม
หรือความคุ้มครอง ตอนนี้เราเพิ่งมีการเขาเรียกว่าแนะนำแบบประกันใหม่ไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาวันที่ 2 3 4 ที่เราประชุมผู้บริหารทั้งหมดเราเรียกว่าซัมซุงคุ้มครองโรคร้าย
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มโรคร้ายที่เรามาเนี่ยมันเป็น7โรคร้ายที่อยู่ในกลุ่มของ50โรคดึงเอามาเฉพาะเลยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วความพิเศษของมันก็คือว่าในกลุ่มโรคร้าย7โรคนี้ก็จะมีพวกไตวายพวกตับพวกเส้นเลือดสมองมะเร็งนะในกลุ่มนี้ กลุ่มนี้เชื่อไหมครับว่าสถิตินะครับตอน1ชั่วโมงเนี่ยคนที่เกี่ยวข้องกับโรคนี้หรือมีโอกาสเป็นโรคนี้ 249 คนต่อ1ชั่วโมง
ที่
เนี่ยกลุ่มในกลุ่มโรค7โรคร้ายนี่ครับ
เหรอคะโอ
ครับผม
้
ถ้าเราคิดเป็นวันก็ 8,300 กว่าคน
ค่ะ
ถ้าเป็นเดือนละครับ 250,000 คน ปีหนึ่งคือ
อืม
3 ล้านกว่าคนนะ
ค่ะ
เมื่อเราไปทำวิจัยมาแล้วเอาข้อมูลมาจากทางแพทย์นะครับเอามาแล้วเนี่ยเราก็พบว่าน่าสนใจมากที่จะต้องมาดูแลคนกลุ่มนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็กระจายความรู้ไปครับว่าเนี่ยคนทุกคนมีโอกาสเสี่ยง
อืม
เราพบว่าหารไปแล้ว 22 คนมีโอกาสเป็นโรคในกลุ่ม 7 โรคนี้ 1 คน
อุ้ยน้อยมากเลยนะคะ
เมื่อ 22 คนมีโอกาสเป็น 1 คนนะฮะทั้งประเทศเนี่ย
โอ้ คือเขาเรียกว่าอะไรจำนวนคนโอกาสที่จะเป็นเยอะแต่ว่า 22เป็นหนึ่งนี่เป็นตัวเลขที่มันน้อยมากเลยนะคือ
ครับ ครับครับครับ คราวนี้มาดูว่าแล้วแบบนี้แตกต่างกับที่อื่นอย่างไรครับ
โอ้โห ค่ะ
หนึ่งเรารวม protection คือความคุ้มครองชีวิตไปบวกกับโรคร้ายนี่ด้วย
ค่ะ
นะครับ ปกติแล้วแบบนี้เราเรียกว่า A80/20 หมายความว่าคุ้มครองไปถึง 80 ปี
อืม
โดยปกติคนทำประกันชีวิตเนี่ยเกี่ยวกับสุขภาพจะคุ้มครองแค่
ค่ะ
65 ปี
ค่ะ
ยาวๆก็ 70 ปีแต่แบบนี้ผูกเนื่องไปถึง
อืม
80 ปี ก็แสดงว่าใน 7 โรคตรงนี้มันคุ้มครองไปถึง 80 ปีซึ่งไม่มีที่ไหนเขาทำกัน
ค่ะอืม
เพราะปกติแล้วเมื่อครบอายุสัญญาแล้วไม่สามารถซื้อได้แหละ
ค่ะใช่
อันนี้โอกาสของคนที่อายุตั้งแต่ 65 ขึ้นไปถึง 80 เนี่ยโอกาสจะเป็นโรคอย่างนี้มากกว่าคนที่เป็นหนุ่มสาว
อืมค่ะ
งั้นใครที่ได้ซื้อไว้ตอนที่ยังหนุ่มสาวยังก็จะเป็นโอกาสดีในเรื่องของความคุ้มครอง
อืม
ในเรื่องของแบบประกันแบบใหม่นี้
ค่ะ
ซึ่งเราเน้นทั้งเรื่องของ protection แล้วก็เน้นทั้งเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ อืม
ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะตอนนี้คนให้ความสำคัญกับสุขภาพมาก
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวนี้ออกกำลังใช่ครับ
ตอบโจทย์นะ ตอบโจทย์มากโดยเฉพาะคนอายุยืนเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่ตรงนี้แล้วเขามองเมื่อเขาแก่แล้วเขาจะอยู่ยังไงนะคะ
อ๋อ แล้วเดี๋ยวนี้คนอายุยืนมากขึ้นเพราะว่ามีวิวัฒนาการทางการแพทย์
ใช่ ใช
งั้น่ยิ่งอายุยืนยิ่งต้องทำไว้ครับ
ค่ะอายุยืนขึ้นแต่ดูเด็กลง <laughs> วิวัฒนาการเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเดาอายุกันไม่ได้เลยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ชมที่กำลังชมอยู่ไหมคะคุณบรรยงอะไร
ครับ ครับต้องบอกว่าในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา เดินไปถึงตรงไหนอยู่ตรงไหนก็ตามคนก็จะพูดถึงความยากลำบาก
ค่ะ
อันเกิดจากผลกระทบมาจากเศรษฐกิจ ผมอยากจะเรียนว่า ทุกเช้าเราตื่นขึ้นมา พร้อม โอกาสนะครับ เรามีโอกาสในทุกๆหนทางเราต้องมองให้เห็นโอกาสนั้นและก็สานโอกาสนั้นให้ กลายเป็นความจริงได้และสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นนี่นะครับในช่วงที่ยากลำบากอย่างนี้ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าความแข็งแรง
ค่ะ
ความคิดต้องแข็งแรงดวงจิตต้องแข็งแรงเมื่อความคิดแข็งแรงดวงจิตแข็งแรงเราก็พร้อมที่จะมุ่งมั่นฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างที่ขวางอยู่ตรงหน้าเพราะฉะนั้นนี่นะครับในปีพ.ศ. 2559 นี้นี่นะครับเรายังเหลือเวลาอยู่อีก 6 เดือน
ค่ะ
หรือ 6 เดือนครึ่งนี่นะครับเพราะฉะนั้นจึงอยากให้แต่ละท่านนั้นนี่นะครับมองเป้าหมายให้ ชัดเจนแล้วก็สานเป้าหมายนั้นให้กลายความเป็นความจริงให้ได้เราในที่สุดแล้วนี่นะครับเราก็จะพบว่าปีพ.ศ.
2555 ที่เราผ่านมาแล้วครึ่งหนึ่งก็จะเป็นปีที่ดีที่สุดอีกปีหนึ่งของทุกท่านครับ
อืมค่ะค่ะคุณคมกฤษล่ะคะฝากอะไร
ครับ
ครับในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยก็จะเห็นถึงความยากลำบากของคนทั่วๆไป
ไหมคะ
ผมคิดว่าอุตสาหกรรมประกันชีวิตหรือธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งจะมาช่วยเหลือในสังคมครอบครัวได้นะครับก็ในส่วนของไทยซัมซุงเนี่ยตอนนี้เราเปิดกว้างมากในการรับคนนะครับแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาให้ด้วยนะครับอันนี้ก็
อืม ค่ะ
พูดในทำนองว่าเราอยากให้หลายๆคนหรือประชาชนหันกลับมามองธุรกิจประกันชีวิตยังไม่พอแล้วก็ใครที่ยังไม่มีเนี่ยควรมีไว้เพราะว่ายิ่งภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเข้าโรงพยาบาลทีหนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถต่อรองได้
อืม ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าไปซื้ออะไรเราก็ต่อรองได้หมด
ค่ะ
ยกเว้นหมอบอกกี่หมื่นก็ต้องตามนั้นถูกไหมครับ
ค่ะ
งั้นมันเป็นความสำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนไม่มีประกันก็ควรจะมีซะ
ค่ะ
ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ
ค่ะโอเคค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการเส้นทางนักขายแล้วนะคะสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีค่ะ